สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ
เอาไปให้สวัสดีสวัสดีแน่เถิน
เอาสวัสดีแน่เอา
สวัสดีคร
อย่าปล่อยัสองมือไอ้โจไอ้โจ
บ เอาก็เอาอีกครั้งหนึงเลยตัว
ไม่อยากมีแผลเพิ่มนะคะ
วันนี้ จะขอชี้แจงแถลงข่าวว่าผมรอขึ้นกับพี่น้อง
ดูทางด้วยค่ะ ดูทางด้วยค่ะ
นะครับ วันนั้นที่ว่าจะไปรับน้องมาล้างนะปรากฏว่า
มีลูกค้ามารับตัวไปนะคะจะได้ล้างอยู่
ไม่ได้ล้าง บอก
ตอนเฮ็ดรถเสร็จเรียบร้อยสิได้ล้างอยู่นะคะเมื่อวานนี้เราเพิ่งรีวิวมาร์คไฟกันไปเองนะคะ
นะครับ
ที่เราบอกราคาไปประมาณ1.2 ล้านปลายๆเนาะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้นะคะ มีคุณลูกค้ามาซื้อตัวน้องไปแล้วนะคะ
มามัน
มามั่นเดี๋ยวรอน้องแบบตกแต่งให้สวยงามเรียบร้อยก่อนเนาะ
มามั่นมาหมาย นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู
โหน้องมาจอดที่โรงซ่อมเร็วมากเลยนะคะ เราจะพามารีวิวมาดูกันชัดๆอีกรอบนะคะเพราะเมื่อวานเพิ่งรีวิวไปวันนี้ได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
มีอย่างสิบอกคุณผู้ชมอีกบอมื้อนี้เขาซื้อขายจบไปจากบาท
1275นะครับสำหรับ เจ้า SK 120-2 นะครับหรือว่า Mark Five
เราทำอะไรให้บ้างคะ 1,270,000
ก็คือทำให้ใหม่หมดเลยครับ ฮะ ย่ำเบาเดี๋ยวย่ำเบา1
1,275,000
ล้านมันยังคือตรงเนี้ยมันหนีน้ำ
อ๋อ อันนั้นมันต้องไป
1 ล้านก็ต้อง อันนั้นก็ต้องแน่ไปเบิ่งรถตัว1 ล้านน่ะแน่มาหาทางหน้าผากนี่แหม่
สองล้าน ถ้าคันเอาใหม่คันนี้จบไปที่
ราคา1,275,000 บาทนะครับผมนะครับ
ทำอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างคะ
ก็ตรวจเช็คระบบให้ใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างนะครับระบบตัวรถนะครับแอร์ฟิล์มนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเราขยายโปรโมชั่นในการแถมน้ำมันโซล่าเต็มถังให้ท่านไปจนถึง1 เดือนนะครับ
ว้าว
เพราะว่าอันนี้ก็ปาไปแล้ว7 คันแล้วนะครับเพราะว่าคนมาที่หลังบางทีรถที่ลูกค้าต้องการนะครับไม่มีนะครับก็ บอกว่าผมยังได้นะครับก็มันบ่มีพี่น้องเพราะรถ
อย่างที่บอกไปเรามีโปรโมชั่นใช่ไหมตอนแรกเราบอก
ใช่ครับ3 คันแรก
สำหรับ 3คันแรกเราเติมน้ำมันโซล่าให้เต็มถังแต่ตอนนี้เราขยายเวลาโปรโมชั่นของเราก็คือ
นะ ถึง1 เดือน
1 ยอดจอง1เดือนแรกไม่ว่าจะเป็นคันที่เท่าไหร่ก็ช่างภายใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดือนมกราคมนี้นะคะ
ใช่ครับ
เราเติมน้ำมันโซล่าให้ท่านเต็มถังนะคะแล้วแถมเครื่องปั๊มด้วยไหม
ครับผม เครื่องปั๊มครับเครื่องปั๊มนี้เราเหลืออยู่11ตัว
อือฮึ
นะครับผมเหลืออยู่11ตัวนะครับก็พูดง่ายก็คือ11คันนะครับ
เฮ้ย คอนแทคเลนส์หนูแห้ง
ฮะ
ตาแห้ง
ตาเหกเอาตาเป็นอย่างผู้ใบเพิ่นไปอาบน้ำ
ฮะเราหนาวให้เราอยู่แห้งๆจังสิล่ะ
บอก อ๋อ
โอเคเดี๋ยวให้พี่โจ้พาคุณผู้ชมไปดูน้องก่อน
ครับ มาดูน้องนะครับมานะครับ ก็ตามที่เราได้รีวิวไปแล้วนะครับว่าจะยางมาล้างนะครับก็ปรากฏว่าไม่ได้ล้างอีกแล้วครับท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่
โชคชัยค่ะ ขอบคุณพี่โชคชัยมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับที่ไว้ใจนะครับกับบริษัทน้อยๆของเรานะครับได้ดูแลแมคโครคันใหม่แล้วคันนี้จะเดินทางไปที่จังหวัด นครสวรรค์นะครับเอาขึ้นเงียบ เอาขึ้นว่าสิบอกเลย
บ่เปเปจะซื้อลูกค้า
อ๋อนะครับอันนี้ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ค่ะ
ก็จะทุกอย่างจะทำโอ้ยคือเป็น
<laughs> สรุป
ขึ้นยืนมาค่อยตรงวะ
ใกล้เวลาเลิกงานแล้วมันจะเป็นแบบนี้ล่ะ ตอนนี้อีกไม่ถึงกี่นาทีเองก็5 โมงเย็นแล้ว
โอ้ยเลิกเถอะ เลิกนะ
<laughs>
ครับขอสวัสดีครับเลิกงานเลย
เดี๋ยว
นะครับตอนนี้เราก็จะทำการตกแต่งให้ท่านใหม่นะครับเดี๋ยวขออย่าเบิ่งรายการนะเพราะว่ารายการยังซ่อมยังไม่มาบ่ดูว่าเอามาแล้วเนาะคันนี้
เอาบ่เปเด้อ ให้มันเป๊ะๆหน่อย
เดี๋ยวโหลดในแอปก็ได้ครับ โหลดในแอป วันนี้อารมณ์ดีนะครับวันนี้
วันนี้ทำไมอารมณ์ดีคะ
อารมณ์ดีเพราะมีความจุก
อย่าลองอย่าลอง
มาแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ก็จะจัดส่งในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะฮะปี 2564 นะฮะก็จะเดินทางไปยังจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
64 นครสวรรค์
ก็รายการเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้อ้อมใช้กองทุกจุดนะครับก็คือรวมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบโอ้ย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 พี่สวอพี่สวอ
คือนักเลง
อย่าเด้ออย่าเด้อ
เดี๋ยว เอาว่าไป อันนี้มีเรื่องกับช่างนะคะมีเรื่องกับช่าง
ไผ่ไผ่ ไผ่ไผ่ ไผ่ อย่าเด้อ นี่ครับเดี๋ยวโอ้โหไม่ขอโทษนะพี่ผมขอโทษ ผมขอโทษครับผมขอโทษโอ้ยเบิ่งเบิ่งเสียงดังเลยโอ้
อย่าเสียงดังด้วยค่ะเขาจะเอามีมีดมีผ่าด้วยค่ะ
ยขอโทษพี่ผมขอโทษโอ้ ถือมีมีดขอออก
โอเคเอาต่อกันเลย
นะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันพร้อมไส้กรองนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราเสียงดังไม่ได้เพราะว่าทีมช่างเขาอยู่หลายคนครับวันนี้อยู่ครบ
เรามีกันแค่สองคนอย่าเสียงดังขอร้อง
ใช่ครับ เพราะว่าอาจารย์ไม่อยู่ครับไม่มีคนอยู่ไม่มีคนช่วยนะครับอาจารย์ไปเดินสายนะครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ค่ะ
ก็อันดับแรกนะครับช่วงล่างนี้ก็ต้องทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยอย่างที่เราได้บอกไปตั้งแต่ตอนที่เราจะยางรถมาล้างนะครับก็คือโซ่นี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องทำการถอดอันนี้เรารีวิวตอนที่รถกำลังจะรื้อนะครับ แสดงว่า ใส่ตะขอแล้วแสดงว่าช่างนี้จะถอดเก๋งแล้วนะครับนี่ ครับเนี่ยนะใช่ไหมเริ่มแล้วนะครับก็จะเริ่มรื้อกัน นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับอันนี้จะให้พี่ๆน้องดูก่อนนะครับเพราะว่าบางท่านตอนที่เรารีวิวรถจะเป็นอย่างนี้เนาะเอิร์ธ
ใช่
บางท่านก็สงสัยหรือว่ารถบางนามาเป็นแบบนี้แล้วค่อยมาประกอบไม่ใช่นะครับรถจะมาเป็นแบบนี้นะครับมาเป็นคันนะครับเดี๋ยวเริ่มรื้อเราก็จะเริ่ม
มาเป็นคันค่ะ
ตรวจเช็คถ่ายรีวิวให้พี่น้องๆดูกันแบบเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ ก็จะมีเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันพร้อมไส้กรองนะครับเปลี่ยนซีลกระบอกทั้ง4กระบอกนะครับผมแล้วก็บูชสลักนะครับบูชสลักพวกนี้ก็ต้องทำให้ใหม่ นะครับแล้วก็เอวนี่ก็ต้องยกเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับระบบเอวนี่ก็ต้องยกนะครับ
อุ้ย
เพราะว่าเอวนี่มีหลวมแน่นอนนะครับไม่มีคันไหนรอดเดี๋ยวเราก็ต้องยกนะทำการตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมบำรุงให้ท่านใหม่
ค่ะ
นะครับสำหรับเอวนะครับหัวเก๋งนี่ก็ต้องถอดออกมาช่วงล่างนี่ก็ต้องแกะออกนะครับหม้อดงหม้อน้ำถังโซล่านะครับอุปกรณ์ทุกอย่าง นะครับก็ต้องจะ reset ให้พี่น้องๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู Mark Three นะครับ Mark Three
ใช่เดี๋ยวต่อไปเราไปดูบางทีคันนี้เราก็การซื้อขายกับคุณลูกค้าเสร็จเรียบร้อยวันนี้นะคะ
นะครับ ใช่แล้วครับนี่
เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
Mark Three ก็เริ่มรื้อ
อ๋อซื้อเสร็จแล้วย้ายมาลงซ่อมเลยเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ นะครับคันนี้เราทำการซื้อขายคุณลูกค้าเมื่อเช้านะครับประมาณ9 โมง
มันคือรือว่าไอ้แท้โอ้ยอมใจซาง
นะครับก็เดินมา
นี่นะคะ
ครับถ้าเมื่อวานนี้ถ้าพี่น้องได้ดูตอนที่เราไปรับน้องนะครับก็จะจอดอยู่ข้างกันนะครับฝั่งนี้วันนี้รื้อแล้วนะครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเนาะ
รื้อแล้วโอ้วันนี้พี่น้อยอยู่
ค่ะ
วันนี้พี่น้อยอยู่นะครับนี่ก็เริ่ม เดี๋ยวเอารายการบางทีก่อนดีกว่า
เปะให้มันเปะด้วย
เปะ
ร้านเขามันเปะอยู่แล้ว
เปะหรือเป็ด
<laughs> เปะ นี่นะคะสำหรับมาคีคันนี้อันนี้ก็เป็นแท็กใหญ่แท็กเดิมมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะพยายามขั้นเวลาเร็วๆสมบัติค่ะ
นะครับอันนี้เป็นของคุณพี่ สมบัติ นะครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัด
101
นะครับ
เจ็ดย่านน้ำ
โอ้โห แม่นางช่างเดินทางมาไกลหลายร้อยลี้นัก นะครับอันนี้ก็เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันพร้อมไส้กรองนะครับเช็คเปลี่ยนซีลกระบอก4กระบอกนะครับเช็คระบบเอวให้ใหม่พร้อมใส่จระบีนะครับแล้วก็ เปลี่ยนนะครับสลัก ฟันนะครับเป็นแบบ5ฟันครับบุ้งกีนี่ต้องเปลี่ยนเป็นบุ้งกีใหญ่นะครับ เช็คระบบรั่วซึมทุกจุดนะครับมีปั๊มมีเครื่องนะครับ นี่นะครับมีปั๊มมีเครื่องนะครับมาดู นะครับก็ต้องทำการตรวจเช็คให้ใหม่ นะครับแล้วก็เช็คระบบไฟฟ้าแรงดันนะครับซ่อมก้อนยางกันกระแทกนะครับที่ว่ายางกันกระแทกนี้ก็ต้องซ่อมให้นะครับเช็คระบบช่วงล่างนะครับเจาะแผงข้างระบายความร้อนติดแอร์ติดระบบไฟนะครับใส่ตะแกรง ล้างถังโซล่าบันไดข้างเก๋งนะครับทำสีใหม่ นะครับจัดส่งฟรีไปยังจังหวัด
101
ร้อยเอ็ดนะครับอันนี้ก็เริ่มรื้อนะครับพี่น้องนะครับนี่เราจะรู้คู่กันเลย นะครับรู้คือคู่กันเลยนะครับ
ครับผม ครับผม เอามันย้อนแสงเดี๋ยวเด้อ
อันนี้จะให้พี่น้องดูก่อนนะครับว่ารถมันจะมาเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นใบแท็ก70
คนแห่งดำแห่งย้อนแสงวันนี้โอ้
เส้นนะพี่น้อง นะครับอันนี้ใบแท็ก70 เส้นนะครับนี่เริ่มรื้อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมพรุ่งนี้นี่ก็น่าจะ boom arm น่าจะลงนะครับ boom arm น่าจะลงนะครับแล้วก็ระบบถังโซล่าก็น่าจะยกลงนะครับแล้วก็จะมี ปั๊มไฮดรอลิกนะครับปั๊มไฮดรอลิกนี้ต้องทำการถอด ยกลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางปั๊มไฮดรอลิกกันนะครับ เห็นไหมครับก็ เริ่มรื้อลงมานะครับ
บ่จ้า
นี่นะครับก็ถอดรื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วช่วงล่างนี้ก็ต้อง reset ให้ใหม่นะครับพรุ่งนี้ช่างก็ต้องถอด โซ่ออกเพื่อจะไปยิงใหม่นะครับ อันนี้
มาร์คทีในตำนาน
นะครับนี่คือรถในตำนานของแท้นะฮะไม่ว่าท่านจะเป็นเหล็กเล็กหรืออันนี้สำหรับ
คันนี้จักบาทจักบาท
คันนี้ทำการซื้อขายคุณลูกค้าไปในราคา 1,300,000 บาทถ้วน
ทำให้ใหม่บทนะคะรวมถึงสีสันด้วย
ทำให้ใหม่หมดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ส่วนด้านข้างคันนี้นะครับเป็น
ค่ะ
SK อะไรเป็น PC 110 รุ่น 8 นะคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดนครนายกนะฮะ
ว้าว
อันนี้เราจะไปคลอง20คลอง22นะครับ
ครับผม
เบิ่งตำรากันครับ
เพื่อความเป๊ะ อ๋อประตูโล่งคอมกำลังปิด
นะครับคันนี้เป็นของคุณพี่มนตรีนะครับอันนี้เป็นของคุณพี่มนตรีนะครับจะเดินทางไปยังจังหวัดนครนายกนะครับ
โอเค ค่ะ ค่ะ
ก็เรา น่าจะไปส่งนะครับเพราะ
ใกล้อยู่นะเราไปส่งได้นะนครนายก
ไปส่งเราไปส่งกันไหมแล้วค่ากลับมาได้ไอ้ที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ไปอ้าย
ไปบอ
เห็นแกกินข่อยไปเบิดละก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวไปเป็นพันโลหนูก็ไปถ้าเลี้ยง
แต่ ว่าต้องตื่นเช้าเด้
เออข่อยตื่นได้
ตีสี่เด้
บอข่อยบอนอน <laughs> ไม่นอนนะคะรอส่งรถเลยนะคะค่อยไปนอนบนรถ
นะครับคันนี้ก็ทำการรื้อตรวจเช็คใหม่หมดทำสีด้วยนะครับคันนี้จะเดินทางไปจังหวัดนครนายกนะครับ
นครนายก ค่ะโอเค
ก็จะมีคันไหนนะครับมีหนึ่งมีสองอ้อ
อันไหน
สำหรับเจ้า SK ไอสำหรับเจ้า PC 138 US นะครับ
US รอสักครู่นะคะ
จะเดินทางไปยัง จังหวัด
ขั้นไหน
ราชบุรีนะฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็ เสร็จสรรพเรียบร้อย
แป๊บนึงนะคะ อันนี้เป็น138 US-8 นะคะ
888 นะครับอันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดราชบุรีนะครับ
คันนี้จบไปประมาณลานกลางๆแล้ว
แม่นครับอันนี้ราคาอยู่ประมาณ1.65 ล้าน
ค่ะประมาณ 1.65 ล้านนะคะคันนี้
นะครับทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย <coughs>
นานๆทีจะมีเข้ามาเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ประตูเป็นแบบสไลด์แล้ว
ใช่ครับอันนี้เป็นประตูเหมือนรถตู้นะครับนี่นะครับนี่เขาประกอบเสร็จเรียบร้อยแก้มข้างนี้ก็ใส่ให้นะครับไม่ใช่แก้มน้องนางนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวหนูต้องหยุดถ่ายจากด้านนี้เพราะว่าถ้าถ่ายจากตรงนู้นย้อนแสงค่ะ
นะครับแก้มนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่ครับบูชสลักนะครับเห็นไหมครับเราก็ต้องตรวจเช็คให้ท่านเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ตามที่เราอธิบายทุกๆคลิปนะครับนี่เวลาเราเสร็จสับเรียบร้อยพ่นสีปรับแปบเข้าไปกับสีเนี่ยมาเห็นพี่น้อง
ค่ะ
เขาเจ้าก็จะสงสัยว่า
ถ้าพ่นสีเข้าไปเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะคะนี่ช่วยแปล
แมนครับ ครับบางคนบอกว่าจะเปลี่ยนบ่เปลี่ยนจังสิครับอันนี้ก็คือทำให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้โอ้ทีมสงสัยคืนนี้ทีมงานช่างสีน่าจะทำโอกันอีกแล้วมั้งครับเนี่ย เฮ็ดโออยู่บ่พี่ เฮ็ดโออยู่บ่ เฮ็ดโอบ่ โอไปเฮ็ดบ่
อ๋อวันนี้ไม่มีโอ
โอ้นะครับวันนี้ ทีมงานช่างสีนะครับขอหยุดพักหนึ่งวันสำหรับอาจารย์เดชครับเอาพี่เอาเอาพี่เอานะ
ยางมากยางมาก <laughs>
เพราะว่า
อันนี้เป็นเวลาเลิกงานแล้วนะคะนี่นะคะ
ใช่ครับเลิกงานแล้วนะครับก็สำหรับงานสีที่ก็ติดพัวพันของเราก็จะเหลือ120รุ่น6ที่จะเดินทางไปยังจังหวัด ชัยภูมิ
ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
นะครับเพราะว่าขายเองกันเรื่องพี่น้อง
<laughs>
นะครับก็จะมี120รุ่น6นะครับ EO นะครับที่เหลือนะครับแล้วก็มี120รุ่น8นะครับของพี่เทียม นะครับป๋าเทียมชัยยาของเรานะครับก็จะส่งจัดส่งในวันที่
อันนี้ใช่ไหมคะ
10ใช่แล้วอันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดชัยภูมินะฮะ
นี่นะจ๊ะ
ไปที่อำเภอเมียงนะฮะ
120รุ่น 6ตกไปประมาณ1.55
ครับ120รุ่น6 EO
ล้านนะคะ
ใช่ครับนี่ก็เก็บสีสันให้สวยงามนะฮะตามท้องเรื่อง
ครับผม
นะครับก็
ไม่มีอะไร
ในห้องนี้โอ้
มีอีกไหมเอาห้องนี้ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดไฟนะครับห้องนี้
เตรียมอบ
เสียงแสดงว่าช่างก็โอ้ไง เลยคุดกี่ต้องไงเขาตาเนี่ย นะครับ ก็โอ้ยลืมไปเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้านี่นะ
ไปได้
ฮะยางมานะฮะ ตามเรามานะครับก็ยังเหลือเมนูนะฮะกันอยู่โอ้ยเอเลบันเทิงศิลป์ นะครับก็จะเหลือ120รุ่น8นะครับคันนี้ก็จะเดินทางไปยัง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปที่อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ
ว่าบ้านเธอเลยนี่
อำเภอที่มี อำเภอนี้นะครับที่มีผู้ชายหน้าตาดีที่สุดนะฮะในโลกนะฮะก็จะเป็น
เออเอาขอย่อมขอย่อม
อำเภอ กุดข้าวปุ้นของเรานะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเลยบ้านหนุ่มโจ้ไปประมาณ10 กิโล
ว้าว
นะครับก็
เรียกตัวเองว่าอะไรนะ
หนุ่มโจ้
เมื่อเช้ากินอะไรเข้าไปถามจริงคือหมั่นแฮะ
ฮะ
กินเอียงเข้าไปคือหมั่นแฮะคอยสิไปกินสันดอกวะ
มุกแมวน้อย
เออเดี๋ยวหนูจะไปกินบ้าง
มุกแมวน้อย
<laughs>
นะครับนี่ก็อยู่ในโหมดในการทำพ่นสีนะครับการเก็บรายละเอียด นะครับนี่ก็ใกล้แล้วนะครับ ครับก็ยังอีกไม่โดนนะครับ
อีกไม่นานก็เสร็จนะคะค่ะ
ครับไม่นานก็เสร็จนะครับ นี่ก็เริ่มล้างขัดอ่อนนะครับทุกอย่าง ครับนี่นะครับมันต้องขัดออกนะครับผม นี่ครับมันต้องขัดแล้วก็ต้องเจียออกให้หมดนะครับนี่มันบ่แม่นง่ายได้พี่น้องเฮ็ดสีครับนี่มันต้องเจียของเก่าออกครับ อะไรที่มีต้องเจียแล้วก็ต้องขัดออกให้หมดนะครับนี่ นะครับขัดออกเจียออกครับเพื่อความคงทนนะครับไม่ลอก ไม่ดำนะครับไม่ซีดนะครับก็ต้องทำให้ท่านเสร็จ
ใช่ เราทำให้ทุกท่านอย่างดีที่สุดนะคะ
ใช่ครับเฮ็ดบานว่ารถไอ้ปิกอัพเพิ่นได้พี่น้องนะครับ เห็นว่ารถไปขุดอยู่ไฮอยู่หน้าก็ได้ นะครับก็ เบิร์ดนะครับมันมีอย่างไรบ้างนี่ นะครับก็อยากจะมา
ปวดแขนนี่
นะปวดแขนหน่อยมา โอ้ยเป็นเด็กหน่อยเป็นเล็กเด็ก
ปวดแขน
ปวดคงปวดแขน
โอเควันนี้ก็ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
สำหรับดิฉันขายของได้หรือยัง
ขายของได้ครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบหรือสนใจรถขุดน้ำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะ
ครับ ครับผม
สามารถโทรมาติดต่อสอบถามนะคะได้ที่เบอร์โทร 082-919-3748 นะคะหรือ
ครับผม
085-840-0788 ค่ะ ทำนั่นละ
เอาซ้ำอีกเอา
ขอแค่ได้ขายอย่าลืมนะคะภายในเดือนมกราคมนี้นะคะสำหรับยอดจองในเดือนนี้นะคะเราแถมให้ท่านก็คือจะส่งฟรีไหม
ครับผม จะส่งฟรีเหมือนเดิมครับ
จะส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะไม่เสียค่าจัดส่งนะคะเติมน้ำมันโซล่าให้เต็มถังและแถมเครื่องปั๊มน้ำ1เครื่องสำหรับเอาไว้ล้างรถนะคะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
และที่สำคัญนะคะแถมแน่นอนนะคะเสื้อบางนาแทรคเตอร์และกระบอกอาจารบีค่ะ
กระบอกอาจารย์วีก็ใกล้เบิดเลยเด้
เอาอีลีบอ
แมนสั่งมาให้มาอยู่
ต้องรีบมาซื้อแล้วนะคะต้องรีบมาซื้อ
ครับ เข้าเจ้าก็สิว่าโอ้ยมีแต่เนี่ยเบิดบ่ซื้อหรอกเข้าเจ้าสิว่าปั๊มน้ำก็สิเบิดกระบอกอาจารย์วีก็สิเบิดครับอันนี้ก็ โอ้ยเห็นผู้บ่าวอะไรเนาะคือ
เอาเห็นไม่ได้
ผู้บ่าว
ยิ่งอยู่แผนกช่างเห็นไหมนี่
โอ้
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วเราเป็นผู้หญิง
เอา ลูกมา
หนึ่งเดียวอุ้ยมันโตแล้วเห็นไหม
แต่เห็นมันสิร้อยให้
นะคะก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่กับเราสองคนคลิปหน้ามาดูกันว่าคลิปต่อไปอะไร
หาแสงตัวคนดำ
มาดูกันว่าคลิปต่อไปนะคะเราจะไปรีวิวรถรุ่นอะไรหรือจะพาไปดูกิจการงานซ่อมอุ้ยพูดไม่ถูก
ครับผม
ต้องบอกว่าอย่าง
เขาต้องบอกว่าเดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับมาป่วนลงซ่อมเหมือนเดิมนะฮะ
เออนั่นแหละนะคะ
ทีม เราสายป่วนนะครับพี่น้องเพราะว่าทีมขายมีอยู่2คนทีมช่างมีอยู่30กว่าคนนะครับ
ใช่ <laughs>
อีกบ่โดนพี่น้อง บ่เละก็ได้หามครับ
โดน แน่
โดนแท้ นะครับเพราะว่าวันนี้ก็น่าจะพักผ่อนกันนะพรุ่งนี้น่าจะลุย OT กันนะเพราะว่าก็ต้องมีคิวซ่อมอีกหลายคันอยู่นะครับทั้งนี้ทั้งใดนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้าทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าทุกท่านนะครับที่ไว้ใจนะครับให้บริษัทเล็กๆของเรานะครับได้ดูแลนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงท่านลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่กำลังรอโอ้ยนี่อะไร
เรียกลูกค้าอยู่
นะครับที่ กำลังรอนะครับสินค้าเข้ามาใหม่ก็จะมีมาSK 200นะครับ แล้วจะมีZX
ว้าว
120-3 อาร์พิเศษพี่น้องอาร์พิเศษ นะครับ แล้วก็จะมี 120 รุ่น 8 นะครับ แล้วก็PC 120 รุ่น 6 EO นะครับ ก็จะมีมาหลายคันอยู่นะครับ ก็ทยอยมานะครับ เดือนนี้ครับน่าจะได้พบกันเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ SK 120 Mark Five -2 นะครับ ราคาล้านหน่อยๆ
ว้าว
ล้านสองล้านหนึ่ง1,120,000 1,150,000 อย่างนี้ก็
สุดยอดไปเลยจอร์จ
จะมีมานะครับ ก็สำหรับท่านใดที่หาในราคาล้านนิดๆแต่คุณภาพเต็มร้อยนะครับอดใจรอสักนิดนะครับเรือมากบางท่านพอพี่น้อง
ค่ะ ช่วงนี้อาจจะด้วยโควิดหรือว่าอะไรหลาย
ตามหลัก
ๆ อย่างนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่า อย่าลืมว่ารถเราเป็นรถปลอดโควิดนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ จอดท่าไหนทำการมีการฆ่าเชื้อที่ท่าเรือนั้น
ครับ
ๆ ทุกจุด
ยกเว้นคนขายครับ คนขายนี่มีเชื้อโควิดนะครับ
บ่มีดอก
จะเริ่มได้มาแรกต้องแอลกอฮอล์ล้าง
ต้องแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแล้วแหละ
แมน พอมันนี่มันมือพันในขาอยู่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมโจ้แล้วก็
น้องเอิร์ธนะคะ
น้องเอิร์ธครับผมก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่สละเวลาดูความบ้าบอของเราสองคนไอ้ยังว่าอาหลาน
ค่ะ
นะครับอาหลานนี่คือเบาแค่เฮาเบาได้แต่ว่าเธอหาเบาได้อาหลาน
ได้ต้องบอกว่าพี่โจ้ห้ามเรียกอา
แมนต่อ แมนแมนผู้เฒ่านะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆที่น้องไปก่อนครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ